สวัสดีทุกท่านครับ บู๊ วีริชครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาให้ได้ชมกัน1รุ่นนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ย เป็นโอกาสดีนะครับผมเองเนี่ยได้พระ ที่เรียกว่าหายากสุดๆเลยนะครับ1องค์นะครับเป็นรุ่นที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับพระผงนั่งตั่ง ฝังตะกรุดทองคำเงินนะครับฝังตะกรุดทองคำเงินแบบนี้นะครับจัดสร้างเนี่ย150 องค์ ปี 2542 นะครับวัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งผงพุทธคุณเนี่ยก็จะมีเนื้อผงพุทธคุณ108 อย่างนะครับแล้วก็ยังมีเกศาจีวรชันหมากนะครับผสมเป็นมวลสารอยู่ในนี้ ต้องบอกว่าพุทธคุณทางด้านแม่ตาแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเนี่ยใครได้บูชาพระเครื่องหลวงปู่หมุนจะทราบและรู้กันดีนะครับแบบนี้เนี่ยไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆผมเองเนี่ยเรียกว่าเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนเป็นหลักนะครับเป็นหลักๆเลยเนี่ยเจอพระอยู่ทุกวันนะฮะ ปีหนึ่งเจอแบบนี้เนี่ย2องค์3องค์นี่ถือว่าเยอะแล้วนะฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเจออาจจะหย่อนสวยความคมชัดอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะฮะวันนี้เนี่ยที่ได้มาเนี่ยต้องรีบทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าบางทีพระที่เรา เจอนะครับสภาพสวยๆสร้างน้อยๆนะครับแล้วมีโอกาสเช่ามาเนี่ย ต้องนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเลยเพราะว่า ไม่ใช่พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้อยากจะชมอยากจะดูแล้วผมจะสามารถทำคลิปให้ได้ถ้าไม่มีเนี่ยก็คือเราทำคลิปไม่ได้อยู่แล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับต้องบอกย้ำอีกทีเลยว่าปีปีหนึ่งเนี่ยผมเจอ2องค์3องค์นี่ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ จำนวนการสร้างน้อยอย่างที่บอกทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่า พระผงนั่งตั่งรุ่นนี้เนี่ยฝังตะกรุดทองคำเงินเนี่ยเขามีความพิเศษแล้วก็การดูเนื้อหามวลสารอะไรต่างๆเนี่ยตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าการจัดสร้างเนี่ยปีเดียวกันกับแบบธรรมดานะครับซึ่งในแบบธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความคมชัดเนื้อสีเทาออกโซนเหลืองออกน้ำตาลนะครับหลายโซนสีผมเองก็ต้องบอกว่ามีอยู่หลายๆองค์นะครับที่ ออกหลายโซนสีนะครับเพราะว่าผงพุทธคุณมวลสารที่ ผสมในแต่ละครั้งการทำแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะเข้มข้นแตกต่างกันออกไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับความเรียบร้อยนะครับขององค์พระแล้วก็ความสวยงามความเดิมก่อน นี่ฮะ ลองดูที่ตะกรุดก่อนนะเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหดูครับ ซูมได้ยากพอสมควรนะฮะนี่ฮะผมก็พยายามทำให้เห็นชัดที่สุดนะฮะน่าจะเป็นที่พลาสติกแล้วนะฮะ ผมก็พยายามซูมแบบ เข้าลึกที่สุดแล้วนะ อ่ะนี่ฮะ บริเวณนะฮะหน้านะครับเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะฟูๆติดฟูหน่อยๆนะฮะเป็น ธรรมชาตินะฮะของเขาเลยนะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยครับก็อันนี้จะเป็นลักษณะมีขยื่นเล็กน้อยนะฮะขยื่นเล็กน้อย นี่ฮะ ถ้า เรามอง จากตรงภาพตรงนี้นะฮะที่เห็นพร้อมๆกันเนี่ยเหมือนจะเป็นใยม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินอะไรพวกเนี้ยผมเข้าใจเป็นว่าจะเป็นใยนะครับกำมะหยี่จากกล่องนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใส่กล่องไว้นะฮะเพื่อนๆดูนะ ขอบเขิบเต็มหมดทุกตรงนะฮะนี่เรียบร้อยดีฮะสภาพสวยนี่ก็คือจะต้องเต็มหมดนะฮะ สภาพสวยเนี่ยพระถ้าสภาพสวยเนี่ยเขาจะเต็มหมดนะฮะเต็มขอบเต็ม หน้าหลังครบหมดไม่มีบิ่นกระเทาะลั่นลานอะไรใดๆแต่ถามว่า ทำไมไม่คมกริบเหมือนกับเนื้อธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเนื้อเขาจะติดฟูนิดหน่อยนะครับบางองค์เนี่ยเราไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะครับแต่องค์นี้เนี่ยหน้าตาติดคมชัดนะครับเห็นได้ชัดแบบนี้เรียกสวยได้เลยนะฮะเรียกสวยได้เลยได้แล้วนะฮะไม่ใช่ว่าทุกองค์ที่เราเจอของหายากแล้วเราจะบอกสวยนะครับเราต้องเข้าใจถึงธรรมชาติด้วยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเขียวๆนะครับตรงบริเวณยันตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นการแต้มเหมือนสีผึ้งนะฮะก็ผมเองเนี่ย พยายามสังเกตดูนะครับแล้วก็ทุกองค์เป็นแบบนี้หมดนะฮะทุกองค์เป็นแบบนี้หมดนะครับดูนะฮะเพื่อนๆด้านหลังนี่ขอบเต็มเปี้ยหมดเลยนะฮะ บิ่นกระเทาะลั่นลานอะไรใดๆไม่มีทั้งสิ้นนะฮะถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับดูฮะ ในเหลี่ยมนี้มุมนี้ก็จะเห็นนี่ฮะ จังหวัดสระแก้วนะครับ วัดป่าหนองลมหลวงปู่หมุน วัด อำเภอวัฒนานครนะครับนี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าความคมชัดเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนี่ถือว่าเข้าขั้นแชมป์อีกเช่นเดียวกันอีกหนึ่งองค์นะฮะตะกรุดฝังตามแพทเทิร์นแบบนี้ถูกต้อง เพื่อนๆที่เวลาดูพระเนี่ยไม่ใช่เราเจอตะกรุดปุ๊บเอ้ยหายาก พิจารณาหลายๆจุดครับนอกเหนือจากตะกรุดแล้วนะครับเราก็จะต้องดูเนื้อหาด้วยนะฮะเนื้อหาขององค์พระนั้นๆนะครับหลายๆรุ่นปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นเนื้อผงที่ฝังตะกรุดเนี่ย ผมเองเนี่ยเจอนะครับเห็นนะครับ เนื้อเนี่ยไม่ใช่นะครับฝังตะกรุดแวบแรกเราก็ดูแล้วผิดตานะครับเพราะว่า ดูแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะครับหลายๆรุ่นแต่ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นเพียงแต่จะบอกให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ช้านิดนึงแล้วก็รอบคอบหน่อยนะครับสำหรับการเช่านะครับเนี่ยฮะ บางทีเราเห็นว่าเฮ้ยทำไมถึงดูเนื้อไม่ค่อยคมไม่ค่อยแกร่งเป็นธรรมชาตินะครับพระที่ฝังตะกรุดใน เนื้อนั่งตั่งผงนั่งตั่งตรงนี้นะฮะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะฮะบางองค์เนื้อฟูยิ่งกว่านี้อีกนะฮะเนื้อกระแจะอย่างที่บอกครับเราเก็บไว้ดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับหายากสร้างน้อยครับแบบนี้ปีปีหนึ่งไม่ได้เจอกันเท่าไหร่นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนรวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยต้องการจะปล่อยนะครับผมเองยินดีรับเช่านะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับแล้วก็ สายอื่นๆจะให้ผมไปเหมานะครับพระบูชาพระ เครื่องรางอะไรต่างๆยินดีนะครับส่งรูปมาทางไลน์นะครับเบื้องต้นไว้ก่อนใครที่เข้ามายังไม่เคยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับวันนี้คุณกดไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับวันนี้ก็ สั้นๆนะครับ1คลิปหวังว่าจะ มีประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเรียกว่าใช้เวลาว่างๆนะครับในการชมคลิปอย่างมีความสุขได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ1องค์แบบนี้ปีปีหนึ่งไม่เจอกันบ่อยๆครับใครมีส่งมาให้ผมหน่อยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ